ดูอีกหนึ่งชีวิตจอด เดี๋ยวหาที่จอด อยู่ไกลไหมไกลถอยไปใกล้หน่อย เดี๋ยวไปหาที่ต้องกว้างๆนั่งให้เขาข้ามถนนมา จะได้คุยกันฮะ
มันมีพุ่มไม้เขาเดินถึงพุ่มไม้
ไปถอยไปดูรถด้วย ถึงหรือยัง นมมานี่หน่อย เมื่อกี้ โอเค อ้าวเดี๋ยวมานั่งนี่นะลูกนะเดี๋ยวถามอะไรหน่อย นี่เดินถืออะไรลูกถุงอะไรลูก
หาของเก่าครับ
หาของเก่า เดี๋ยวลูกนั่งนะ เดี๋ยวพ่อนั่งนี่ด้วยเดี๋ยวมีอะไรให้กินนะนั่งลูกนั่งนะ อายุเท่าไหร่แล้วลูก
36ครับ
36เอาเก้าอี้มา นั่งได้ไหมลูก นั่งได้นั่งเลยลูก
อายวะ
ฮะ โอ้ยังมีอายอีกโอ้โห
นั่ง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 เลยครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
อายอะไรลูกโอ้ไม่ได้ทำชั่วอายทำไม อายต้องคือทำชั่ว เราไม่ได้คนชั่วอายทำไมลูก นั่งนี่ลูก นั่งกับพื้นนั่งนั่งนั่ง
ดูบอกไงเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
เอาก็เอา
โอ้ นี่อายทำไมอย่างนี้ก็ได้เนี่ยไม่ต้องอายเลย สะดวกไหมถ้าไม่สะดวกก็ มันเทเนาะเอาเก้าอี้ก็ดีเลยยกขึ้น นี่ นั่งในร่มนั่งในร่ม นี่นั่งในร่มนี่ ขี้งัวแห้งแล้วไม่เป็นไรเอานั่งเอามาตัวนึง เอาเตี้ยมา
ตัวเตี้ยมาตัวเตี้ยนู่นนู่นนู่นสีฟ้าบนอ่ะที่ตัวพับอ่ะ
เดี๋ยวมีน้ำอะไรไหมกินก่อนหิวน้ำไหม ไม่หิวเอามา ตอนนี้อายุเท่าไหร่เมื่อกี้บอกไว้
36
36
ครับ
แล้วบ้านลูกอยู่ไหน
ไม่มีบ้านครับ
ไม่มีบ้านแล้วถ้าฝนตกลูกอยู่ที่ไหน
ลูกซ่อมโคกซัดครับ
แล้วครอบครัวลูกล่ะ
ลูกไหนครับ
นี่ไงพ่อเรียกตัวเองเป็นลูก
งง
งง หลวงพ่อไงก็เรียก ถูกไหม แล้ววันนี้หาของได้เยอะไหม
เพิ่งเดินมาหาครับ
อ๋อแล้ว วันวันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ลูก ที่หามา
มัน2 โล 3 โลนี่ครับ
อะไรเลย2 โล 3 โลเป็นขวดหรือเหล็กหรือพลาสติกมา
เป็น นี่นะขวดใสเป็นขวดมั้งครับ
อ๋อแล้ว2 โล 3 โลวันหนึ่งเหรอลูก แล้วเอาไปขายได้เยอะไหม
ไม่ได้เยอะครับ
อ๋อแล้วพอ กับกินข้าวไหม แล้ว วันวันหนึ่งเราต้องไปกินข้าวอยู่ที่ไหนลูก วันวันหนึ่ง
กวนนี่ครับ
ฮะ แล้วตอนนี้ ของหนูอะ หนูเรียนจบอะไรมาลูกจบ
จบป.5 ครับ
ป.5 แล้วพ่อแม่เราล่ะ
ตายไปแล้วครับ
ตายหมดแล้วเหรอ แล้วคิดว่าอย่างนี้ชีวิตเราลำบากไหม
ลำบากเลย
เอานมขนมมาอย่างไรชิ้น
ไม่ต้องหรอก
ฮะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ แล้วเสื้อผ้ามีเยอะไหม
มีอยู่ครับ
มีอยู่แล้วเงินมีเยอะไหม
โอ้ย
โอ้ยคือ ตกใจหมดเลย รวยใช่ไหมพอถามเงิน
ไม่มีครับ
ฮะ ไม่มีเหรอ
ไม่มีทหารของเก่าเลยครับ
นี่จะมาปล้นเนี่ย
ปล้นทำไม
ปล้นไง
ปล้นของเก่าอ่ะ ว่าปล้นเลยปล้นเลย
<laughs> มีการท้าโจรให้ปล้นด้วยเหรอ
ปล้นต้นอย่างอื่นแล้ว
อ๋อบ้านไม่มีนะ
ไม่มีครับ
แล้วพี่น้องเรามีอยู่ไหมทุกวันนี้
ตกกูขอนแก่นหมดครับ
ต่างคนต่างอยู่นะ
ครับ
แล้วคิดจะมีเมียไหม
โอ้ยไม่เอาดอกเลย อยู่ตัวผมตายจะเอาไหม
เราไม่เอาหรือเขาไม่เอา เราไม่เอาหรือว่าเขาไม่เอาเรา
จะพูดไงจังนี่
<laughs> แล้วเคย มีเมียลูกก็ยังเคยมีไหม เคยยัง แล้วเคยบวชไหม
เคยอยู่ครับ
เคยบวชนานไหม
โอ้แต่อาทิตย์เดียวก็ถึงแล้วครับ
ฮะอาทิตย์เดียว
ครับ
ทำไมบวชแป๊บเดียวอ่ะ
เว้ยลำบากนี่ครับ
ฮะ
ลำบากหุ้มผ้าเหลืองไม่เป็นครับ
โอ้ ผมผ้าเหลืองไม่เป็นลำบากแล้วทำไมเราไม่ฝึกล่ะลูก
ฝึกได้ก็เต้นไม่เป็นครับ
ฮะ ฝึกได้ก็อะไรนะ
ฝึกได้มันก็ ไงรู้ไม่ค่อยเป็นยังไงเขาหนีไปก่อนก็
ผมไม่ค่อย
ไม่รู้
แล้วตอนบวชนี้ได้นั่งสมาธิไหม
นั่งครับ
นั่งไงสมาธินั่งภาวนาไงภาวนาไง
มันก็นั่งเสร็จมันก็หลับตาเนี่ยครับ
หลับตา
ครับ
หลับตาแล้วเห็นอะไรไหม
ว่าเขาดูในธรรมอ่ะ
โอ้อยู่ในถ้ำเลย
ครับ
โอ้เข่งน่าดูเลย
ประกองหวยอะไรกันไม่รู้
โอ้หลับตาขอหวย
ครับ
เดี๋ยวก็ผลักล้มเลย
<laughs> นู่นน่ะถามอาจารย์เพชรดู
โอ้ หลับตาขอหวย สุดยอดจริงๆแล้วเป็นไงโดนไหมวันนั้นถูกไหม
ไม่ถูกครับ
เห็นไหมผิดหลักไงก็เลยไม่ถูก แล้วจะไปไหนต่อเนี่ยที่เดินมาเมื่อกี้
เดินหาเข็มเก่า
แล้ววันหนึ่งอาบน้ำกี่ครั้งหรือกี่วันอาบน้ำครั้งหนึ่ง
แล้วแต่จะอาบ
โอ้โหฟังดูเป็นธรรมชาติเหลือเกิน แล้วแต่จะอาบ
ครับ
อย่างมากกี่วันถึงอาบครั้งหนึ่ง
ว้
ที่เคย
เยอะแยะนะ
ฮะ
น้ำคลองอย่างเยอะแยะเดี๋ยวแต่จะอาบที่ไหนกันแล้ว
โอ้ ไม่น่าดังหอมฉุยเลยเนี่ยแล้วฟันน่ะฟันแปรงทุกวันไหมหรือแล้วแต่จะแปรง พูดมาสิ แล้วมีแปรงสีฟันไหม มีไหม มีไหมแปรงสีฟัน
มันคือ
ยาสีฟันสบู่มีไหม
ไม่ติดแปรงอย่างดูป่ะ
ฮะ
ไม่ติด
ไม่ติดแปรง
อาบน้ำก็อาบแบบนั้นแหละไม่ติดอย่างจะยัง
โอ้โห นี่แล้วกระบี่และเทียนทานอย่างเงี้ย เขาเรียกพวกจอมยุทธอย่างเงี้ย เนี่ยเราจอมยุทธ แล้วมีเพื่อนไหมตอนนี้เพื่อนมีไหม
ไม่มีหรอกเพี้ยนนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มีเพื่อนอ่ะ
เพี้ยนไหนมีแต่เพี้ยน
อ้าว เป็นคนไม่มีเพื่อนเหรอ
ไม่มี
โอ้ และเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ไม่ <laughs> กว่าหรอก
ไม่เอาอีกโอ้โหยังเรียกคบอีกนะเนี่ย ทำไมหยิ่งนักเล็ก หยิ่งนะเนี่ยคบกันไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยว จะให้เงิน เดี๋ยวจะให้เงินไปใช้
ให้เงินผมก็บาปเลยครับ
บาปเพราะอะไรบาปบอกมาเลย อย่าบอกเพราะ
ยังไม่เคยนี่ครับ
ฮะ
พูดมั่วนะยังไม่เคยครับ
นั่นแหละที่พูดมั่ว ตบหัวเลยพูดมั่ว
<laughs> พูดมั่วยังไม่เคย
และบาปคืออะไรอยู่มันพูดบาป บาปคือเราไปเบียดเบียนเขาไปทำลายเขาเบียดเบียนตนถ้าไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่มีคำว่าบาป ให้เข้าใจคำนี้ด้วยคำว่าบาป นอกนั้นไม่มีบาปบาปคือเบียดเบียนตน เบียดเบียนผู้อื่นทำลายตนทำลายผู้อื่นถ้าไม่มีการเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นบาปไม่มี จะลงจะเอาเงินไหม
แมวดีกว่า
นะ
แมว
ไม่เอาใช่ไหม
ครับ
เพราะอะไร
ไม่ว่ายังไม่เคยเนี่ย ไม่
ไม่เอา เคยกินข้าววัดไหม
เคยครับ
บาปเป็นอย่างนี้ บาป
<laughs>
หัวเราะ บาป บาปแล้วบาปไหมล่ะ ไม่ได้บาป พระท่านเมตตาก็กินข้าวไปพระท่านได้บุญรู้ไหม เนี่ยอย่างเนี้ย เดี๋ยว หลวงพ่อจะเอาเงินให้หนูเนี่ยให้หนูไว้ใช้ยามหนูลำบากเนี่ย แล้วจะเป็นบาปได้ไงในเมื่อเราทำความดีซึ่งกันและกัน ถูกไหมลูก ถูกไหมหนู ถูกไหม
ยังไม่เคยนี่
ฮะ
กูกลัวไงรู้ยังไม่เคย
ยังไม่เคย
จะเอาเงินของพระเรื่องไงไม่ใช่เงินของพวกโยม
เอาพระเอาเงินมาจากไหนครับโยมก็ทำบุญมาให้พระ
ไม่รู้
พระก็เลยต้องเอาเงินมาแบ่งกัน แล้วพระจะเก็บไว้ทำไม
งงเลย
เอางงเดี๋ยวตบให้หายงงดีไหมตบหัว แสดงว่า ห่างวัดจริงๆเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย หลักพุทธศาสนาทานศีลภาวนาไม่รู้จักเลยและบวชมันตั้ง7 วัน <laughs> ไปนั่งถ้ำไปดูเลขอีก ซื้อก็ไม่ถูกอีก อ้าวไปแล้วดีกว่า ตกลงจะเอาไหม
เอาแล้ว
เงินจะเอาไหมไว้ไปซื้ออะไรกิน
ง่วงกลัวไงรู้
ฮะ
ไม่กล้าเอาหรอก
ไม่เอานะไม่ต้องเอานะ
ครับ ครับ
ไป แล้วจะเอาขนมไปกินไหม
โอ้ยไม่เอาแล้ว
ปล่อยเขาไปเถอะ <laughs> อ้าว เอาเสื้อไหมมีเสื้อ
มีอยู่ครับ
เอาไม่อยู่นะ <laughs> กันนี่อีกหนึ่งชีวิตโยมดูไว้ เป็นความเห็นของเขาเองนะ เมื่อกี้นี่เขาเดินคุยคนเดียวได้เนี่ยเดิน <laughs> เขายังไม่รู้จักว่าทานคือการให้เลย ทานคือการให้ แต่เคยกินข้าววัดแล้วถามว่าบาปไหมล่ะ เดี๋ยวลองอีกครั้งนะอย่าดู เดี๋ยวเอาขนมมาด้วยขนม เดี๋ยว เอาขนมไปกินไปลูก เอาไปกิน
ไม่เอาหรอกครับ
เอาไปกิน
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาทำไมไม่เอาเอาไปกินจะได้ กินเป็นยารู้ไหมจะได้แข็งแรงเอากินไป
โอ้ยไม่เอาหรอกครับ
เอา
ไม่เอา
ทำไม
ไม่เอาแล้ว ไม่เอา
เอา
ไม่เอาเลย
ผู้ใหญ่เขาให้ของก็ต้องรับ
ไม่เอาหรอกครับ
นี่ยาวิเศษเลยรู้เปล่า
โอ้ยไม่เอาหรอกครับ
เอาไปกิน นั่นแหละ นี่เอารับไป เอาเงินไปใช้นะสัก500เอาไป500เอาไป500เอาเงินไปใช้ หลวงพ่อให้ รับไปเป็นทานบารมี หนูต้องแยกกันนะเราไม่ไปขโมยของเขาถ้าขโมยไม่ได้ นี่หลวงพ่อให้ ไปถ้าเขาให้นี่รับไปนะลูกนะแต่ถ้าขโมยนี่อย่าเอารู้ไหม ผิดกฎหมายด้วย นี่เก็บไว้ใช้นี่หลวงพ่อให้เอารับไป รับไป เก็บไว้ใช้นี่หลวงพ่อให้ ไปเก็บไป แต่อย่าไปขโมยของเขานะ ไป ไปเอาเงินเก็บไว้ดีๆไป อย่างนี้ให้ได้ลูกแต่ขโมยไม่เอานะ ไปแล้ว เอาน้ำนี่เอาไปขวดนึง หลวงพ่อให้รับไป ไปละ ก็บางคนที่ว่าทิฏฐิคือความว่าความเห็นบางทียังเห็นผิดอยู่ก็มี ทิฏฐิคือความเห็น ถ้าเราไปฉ้อโกงเขาไปปล้นไปจี้ไปทุจริตหรือว่าไปข่มเหง หรือทำด้วยอุบายที่ เพื่อหวังประโยชน์ตกทรัพย์เขาอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ย ไม่ใช่ อย่างนี้บาทเดียวก็อย่ารับอย่าเอาอย่าทำนะ แต่ถ้าอะไรที่ เป็นไปเพื่อความยินดีต่อกันแล้ว และไม่ผิดด้วยศีล ไม่ผิดด้วยธรรม อันเป็นด้วยความเกื้อกูลเมตตากรุณาซึ่งกันแล้วเนี่ย รับเถอะนั่นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ บุญของเราที่เราได้สร้างมากับสิ่งนั้น เมื่อถึงเวลาสิ่งนั้นก็จะ มาปรากฏ เหมือนในอาหาร โยมรู้ไหมในภูมิหนึ่งบางทีอาตมาเคยเล่าเรื่องตะแปะ เดิมทีตะแปะคนนี้นะโยมไม่เคยศรัทธาเรื่อง ศาสนาเรื่องพระเลย แต่ภรรยาของตาแปะใจบุญสุนทานเลือกเกินตักบาตรทุกวัน ตาแปะก็นั่งมองเช้ามันก็มาแล้วลึงก็มาแล้วงานการเรื่องก็ไม่ทำ มาขอข้าว ก็กินทุกวัน ตาแปะก็นั่งหงุดหงิดแต่ว่าด้วยความรักภรรยา ก็ไม่ขัดใจก็ แต่อยู่ไปอยู่มาภรรยาป่วยลง ภรรยาก็บอกอาเฮียเอ้ยวันนี้อ้วไม่ไหวนะอาเฮียต้องไปตักบาตรแทนอ้วนะอาเฮียอย่าขาดนะอ้วกลัวพระจะไม่มีข้าวกินนะ ตาแปะก็ยังเสียไม่ได้ ลื่นนอนเดี๋ยวอ้วหุงข้าวทำกับข้าวเองเดี๋ยว อ้ว ตักบาตรเองเนี่ย ตาแปะก็ทำตามสัญญาด้วยความรักภรรยา เวลาไปใส่บาตรก็ตาแปะก็เหมือนกับแดกดันประมาณนี้ตักเหมือนกับไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็ทำไปด้วยความรักภรรยาภรรยาก็ ฝากฝังว่าต้องทำนะ ผ่านไป 2-3 วันภรรยาก็ ดีขึ้น วันหนึ่งตาแปะอยู่ๆล้มป่วยหนัก เหมือนกับตาย ไปปรากฏ ไปเห็นวิมาน ในเทวโลก เห็นอาหารเต็มไปหมดตาแปะเห็นแล้วอยากจะกินตาแปะ พอเอามือคว้าจับปุ๊บอาหารนั้นก็อันตรธานเสียเอ้า ตาแปะงงทำไมอ่ะ ตาแปะคว้าอะไรก็ไม่ได้เลือกไปเลือกมาไปเห็น อาหารที่ตัวเองได้ใส่บาตรจำได้ว่าเป็นไข่วันนั้น เป็นไข่ ตาแปะจำได้ว่าเฮ้ยนี่ของอ้วนนี่ อ้วนได้ถวายวันนั้นของพระอ้วนจำได้ ตาแปะรีบคว้ามับได้เลย ตาแปะบอก ไอ้นี่ของอ้วไป ตาแปะได้ของที่ทานไป ตาแปะ ก็หลุดปากว่า เหลือเชื่อเหลือเชื่อแล้วก็ได้สติฟื้นกลับมาในโลกมนุษย์ ปากยังบอกว่าเหลือเชื่อเหลือเชื่อภรรยาบอก ไอ้เฮีย ลือพูดอะไรเหลือเชื่อเหลือเชื่อ เหลือเชื่อเหลือเชื่อ เหลือเชื่ออาหารที่อ้วตัก อ้วจับได้อ้วต้องได้อ้วกินได้แต่ของสิ่งอื่นอ้วจับไม่ได้ต้องไม่ได้กินไม่ได้ ไม่ใช่ของอ้ว โอ้โหโยมตั้งแต่วันนั้นมาตะแปะ ภรรยาไม่ต้องบอกเลยตะแปะชอบอะไรนี่ซื้อมาตักหมดเลยโยม คนเราบางคนรู้ก่อนตายรู้ก่อนสาย แต่บางคน รู้เมื่อสาย รู้เมื่อตาย นี่แหละเหลือเชื่อเหลือเชื่อนี่เรียกทานบารมี อย่างเด็กเมื่อกี้เนี่ย ตอนหลังเขาก็ยอมรับ คือเขาสงสัย ว่าเขาจะเป็นบาปไหมนี่คือพระ จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับพระหรือไม่พระ ของที่ทานนั้นอันบริสุทธิ์แล้วเขาเรียกปฏิคาหก คือผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับ บริสุทธิ์ เมื่อ มีใจที่จะ ให้ทานแล้วผู้รับก็พร้อมที่จะรับผู้ให้พร้อมยินดีที่จะให้ เป็นความปรารถนาที่จะบำเพ็ญเข้าไปเป็นทานบารมีอย่างเงี้ย ทานนั้นจึงจะสำเร็จถ้าอย่างนั้นทานนั้นไม่สำเร็จนะเมื่อกี้อาตมาคือว่าทานสำหรับให้กับผู้ยากไร้นะเมื่อกี้ โอ้ ก็ดูสิ เมื่อกี้เป็นทานให้กับผู้ยากไร้นะ ไม่ได้เป็นทานบารมี ที่สูงนะแต่เป็นทานให้กับผู้ยากไร้